เรียกชื่อนักฟุตบอลเหล่านี้ให้ถูกต้อง EP สาม เริ่มที่คนแรกกับดาวินนูนเยสนะครับผมตามที่พิมพ์ขอมานะก็จัดให้นะครับผมไปลองฟัง
Darwin Núñez.
ดราวินนูนเยสมันจะมีดราวินนูนเยสนะครับผมอีกทีอีกที
Darwin Núñez.
ดราวินนูนเยสโอเคครับก็เหมือนคล้ายๆที่เราเรียกอยู่แล้วนะครับผมดาวินนูนเยสนะก็คล้ายๆกันเลยนะ ไปลองฝึกกันได้นะครับผมดราวินนูนเยสโอเคกดใจให้ด้วยนะ กดใจให้คลิปนี้ด้วยนะ และต่อเลยที่เนย์มาร์จูเนียร์นะครับผมมีคนพิมพ์ขอเข้ามาเยอะมากนะโอเคจัดไป
I am Neymar Junior
เนย์มาร์จูเนียร์เนย์มาร์จูเนียร์ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมคล้ายๆที่เราเรียกนะเอาลองอีกที
I am Neymar Junior
เนย์มาร์จูเนียร์เนย์มาร์จูเนียร์มันอยู่ที่สำเนียงแล้วก็โทนนะครับผมแต่มันก็เหมือนที่เราพูดกันอยู่นะครับผมเนย์มาร์จูเนียร์อะไรแบบนี้นะก็ใกล้เคียงมากๆนะครับผมคือผมจัดให้ตามคอมเมนต์ตามใจเพื่อนๆในช่องสุดๆนะครับผมอ่ะฟังอีกที
I am Neymar Junior
และต่อกันเลยกับพี่หน้าหล่อโดมินิกสโบสไลน์นะครับผมเป็นแฟนๆลิเวอร์พูลนะต้องถูกใจแน่นอนเอาไปลองฟัง
Dominik Szoboszlai.
โดมินิกโซบอสไลโดมินิกโซบอสไลโดมินิกโซบอสไลอีกทีอีกทีขออีกที
Dominik Szoboszlai.
โดมินิกโซบอสไลเพื่อนๆเรียกกันอย่างนี้ไหมครับผมหรือว่าเรียกกันยังไงก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะ เอาฟังอีกทีกันเหนียวนะเขาเรียกชื่อตัวเองอย่างนี้
Dominik Szoboszlai.
และต่อกันเลยที่บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผมแล้วเขาฝากมาบอกกันนะอย่าลืมกดติดตามนะครับผมและนี่คือผู้ติดตามใหม่นะใครกดติดตามแล้วขอบคุณมากนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะเฮ้ย
Bruno Fernandes.
บรูโน่เฟอร์นันบรู <laughs> ยากเหมือนกันนะเนี่ยบรูโน่เฟอร์นันอีกทีอีกที
Bruno Fernandes.
บรูโน่เฟอร์นันส์ก็คือมันต้องกระดกลิ้นด้วยนะครับผมมันก็ยากตรงนี้แหละนะเพื่อนๆว่าไหมแต่ยังไงก็อย่าลืมไปลองฝึกกันนะครับผมอ่ะลองฟังอีกทีแล้วไปฝึกกันนะเอ้า
Bruno Fernandes.
และเหมือนเดิมครับเอาที่ทุกคนสะดวกในการเรียกแล้วกันนะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกนะโอเคนะซึ่งอยากได้ยินนะฟุตบอลคนไหนพูดชื่อตัวเองก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับผมพิมพ์มาเลยนะ และที่สำคัญครับถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดทึกรายการโปรดแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ